สวัสดีครับ อันนี้คือเดี๋ยวพี่เฟรม มา มาเดี๋ยวไม่ได้อะไรนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห ตอนนี้เดี๋ยวพี่เฟรมทดสอบ stream อยู่ใน YouTube ก่อนอันดับแรก อันนี้คือไม่ได้เออขึ้นไลฟ์ใน TikTok นะ ตอนนี้คือพี่เฟรม ขึ้นไลฟ์ <laughs> ขึ้นไลฟ์ใน YouTube ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงปะ ได้ยินเสียงไหม ถ้าได้ยินเสียงบอกพี่เฟรมหน่อยนะ เดี๋ยวพี่เฟรมจะ มันภาพเสียงมันเป็นยังไงบ้าง คืออันนี้ไม่เคยไลฟ์อยู่ในช่อง YouTube เลย มีแต่ ช่องอยู่ใน หุยสวัสดีครับสวัสดีน้องเสือ แล้วเป็นไงน้องเป็นเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง สวัสดีนะครับ สวัสดี เป็นไงภาพเสียงเป็นไงชัดไหม หรือว่ายังไงอ่ะ พี่ฟิล์มขอดูหน่อยว่ามันเป็น ยังไง สวัสดีนะครับ สวัสดีห้า ห้าคนดูด้วย อ๋อได้ยิน โอเค ได้ยินอยู่ใช่ไหมโอเคครับ โอเคครับ ได้เลยได้เลย อ๋อ อันนี้พี่ฟิล์มมาทดสอบการ stream ใน อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะในอันนี้มาพูดคุยมาพูดคุยเฉยๆว่า เป็นไง อันนี้คือส่วนตัวเราไม่เคยเลยนะ ไม่เคยไม่เคย stream ใน ใน แอปแดงเลย ในใน YouTube เลยก็ได้นะ ตอนนี้ก็คือลองทดสอบ stream ดูแบบมามาเฉยๆ เอาเหรอ TikTok เหรอ TikTok ไลฟ์อยู่ครับไลฟ์ก็ต้องไลฟ์พี่เฟรมไลฟ์ตามเวลาเลย TikTok พี่เฟรมไลฟ์ตามเวลาเลย แต่ว่าพี่เฟรมมา อันนี้อยู่ในอันนี้เฉยๆว่า มันเป็นยังไงบ้างภาพเสียงอะไรพวกนี้ไง ภาพเสียงอะไรพวกนี้มันโอเคไหมมันชัดไหมหรือว่ามันเอ่อ กระตุกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไหม ยังไม่ได้กินเลยครับพี่เฟรมยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวอันนี้คือพี่เฟรมมา ทดสอบทดสอบ อันนี้คือทดสอบแล้วเนี่ยทดสอบเลย ทดสอบเลยทดสอบอ่าอะไรนะ ทดสอบเลยว่าในอันนี้เป็นยังไงบ้างว่าจะขึ้นลองดูประมาณสักประมาณ สิบนาทีนี่แหละคือไม่ได้ stream ยาวถึงเอ่อตอนกลางคืนนะ อันนี้คือมาทดสอบทดสอบเฉยๆทดสอบให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างมัน delay หรือเปล่า หรือว่ามันจะช้ามันจะเร็วอะไรวันนี้ วันนี้พี่ทำงานไหมทำครับพี่เฟรมทำงานอยู่ วันนี้ทำงานครับ วันนี้ทำงานมาทำงาน มันอาจจะ stream มัน delay ไหมหรือว่ายังไงอ่ะ อันนี้คือพี่ฟิล์มไม่แน่ใจนะ รู้สึกว่า stream มัน delay ปะหรือว่ามันปกติเลยหรือว่ามัน ยังไงภาพเสียงชัดเจนไหมหรือว่าพี่ฟิล์มต้องปรับอะไรเพิ่มขึ้นไหมหรือว่ายังไง ตอนนี้คือพี่ฟิล์มทดสอบทดสอบดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือโอ้ขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ อันนี้ลองลองลอง test ลอง test ลอง test เฉยๆว่ามันเป็นยังไง เอ่อลองลองดูลองดูไม่ไม่อะไรนะคือ ลองไลฟ์สดในนี้ดูว่ามันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ จำได้ครับ นี่พี่ฟิล์มลองดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงบ้างอยู่ในนี้ มันกระตุกไหมหรือว่ามันเอ่อทดสอบระบบไงเราทดสอบระบบอะไรประมาณนี้ แต่ว่าน่าจะ น่าจะได้อยู่ไหม น่าจะน่าจะได้อยู่เนาะน่าจะได้อยู่อะ โอเค เดี๋ยว เจอกันในบ้านแดงครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน พี่ฟิล์มมาทดสอบการ stream เฉยๆ